ความเจ็บปวดที่อยู่เป็นเพื่อนไม่ห่างกาย แม้จะผลักไสไล่ส่งให้พ้นไปจากชีวิต มันช่างยากเย็นเสียเหลือเกิน ไม่ว่าเวลาจะผ่านพ้นไปนานแค่ไหน แต่รอยแผลนั้น มันไม่เคยจางหายไปจากใจได้เลย วรินทร์มองจ้องไปยังดอกกุหลาบแห้ง ซึ่งเธอเก็บไว้ในหนังสือที่เธอรัก มันเป็นของสิ่งเดียวที่เธอไม่สามารถตัดใจทิ้งได้ พอๆกับความทรงจำครั้งเก่า หญิงสาวที่มากด้วยความสามารถต้องมาอยู่ต่างแดน เพียงเพราะทนความเจ็บปวดจากการผิดหวังเรื่องความรักไม่ไหว ซึ่งนับแต่นั้นมาก็ล่วงเวลามาหลายปี มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลามันก็คงถึงเวลาแล้ว หมดเวลาสำหรับคนอ่อนแอ ไม่ว่ามันจะหายหรือไม่ก็ตาม ถึงเวลาที่ต้องไปสานต่อกิจการของครอบครัว แต่แล้ว ฟ้าก็เล่นตลก ให้เธอต้องกลับมาเจอ ความเจ็บปวดเมื่อครั้งเก่า และมันจะกลายเป็นบาดแผลใหม่ ให้เธอต้องเผชิญหน้าอีกครั้ง เธอจะทำเช่นไรจะรับมือกับความเจ็บในครั้งใหม่ได้ดีแค่ไหน วรินทร์เท่านั้นที่รู้ดี พรุ่งนี้เจอกันนะ หญิงสาวพูดทิ้งท้ายก่อนที่อีกฝั่งสายจะวางหู คุยกับหนูรินเหรอลูก ค่ะแม่ ว่างๆก็ชวนมาทานข้าวบ้านเราบ้างนะ มารับมาส่งลูกบ่อยแบบนี้แม่เกรงใจ ค่ะ แล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ มีเรื่องอะไรหนักใจไหม เปล่านี่ค่ะแม่ เปล่ายังไง สีหน้าลูกเป็นกังวลขนาดนั้น วีรดา ยิ้มไกลๆให้ผู้เป็นมารดาแต่ในใจกลับรู้สึกเป็นกังวลเหมือนคำกล่าวของมารดา เพราะเหตุการณ์ที่ว่าเพื่อนสนิทที่เธอรัก ได้สารภาพความรู้สึกภายในใจที่มีต่อเธอ เธอเองรู้สึกดีใจ เพราะเธอก็ไม่คิดรังเกียจอะไรในตัววรินทร์เลย เธอมีความสุขทุกครั้ง ยามพูดคุยและใกล้ชิด แต่จู่ๆเธอก็กลับไม่แน่ใจว่านั่นมันใช่ความรักหรือไม่ ตลอดระยะเวลาสามปี วรินทร์ทำดีกับเธอมาโดยตลอด เอาใจใส่ทั้งเรื่องส่วนตัว หรือแม้แต่เรื่องเรียน วรินทร์วางตัวดีอยู่เสมอ ไม่เคยทำตัวลุ่มล่ามกับเธอเลย ทุกคนที่เห็นต่างคิดแค่ว่า วีรดาและวรินทร์เป็นเพื่อนสนิทที่รักกันมาก แต่แท้จริงแล้ว ทั้งสองต่างรู้ดีแก่ใจ เพียงแค่ไม่มีคำสารภาพที่ชัดเจนก็เท่านั้น แต่เมื่อมีคำสารภาพแล้ว เธอเองกลับลังเลไม่แน่ใจ และยังไม่สามารถให้คำตอบอีกฝ่ายได้ และพรุ่งนี้ วรินทร์ก็ต้องการคำตอบแล้วด้วย ริน ลูกหาเวลาไปเรียนภาษาเพิ่มอีกหน่อยนะ ทำไมคะพ่อ หญิงสาวเอ่ยถามบิดาขณะร่วมโต๊ะรับประทานอาหาร พ่อก็บอกลูกไปหลายรอบแล้วนะ ว่ารับปริญญาเสร็จ ก็ให้ไปต่อที่อังกฤษ พ่อคะ รินก็บอกพ่อหลายรอบแล้วเหมือนกันว่ารินไม่ไป ริน พูดกับพ่อดีๆสิลูก มารดาหันมาปรามบุตรสาว ก่อนที่เธอจะพูดไปมากกว่านี้ เหตุผลที่บิดาต้องการให้ไปศึกษาอย่างต่างประเทศนั้น ก็เพื่อจะได้มีความรู้ที่แน่นหนา และมีศักยภาพ สามารถนำกลับมาบริหารกิจการ ต่อจากเขาได้ เพราะเธอเป็นทายาทเพียงคนเดียว แต่เหตุผลที่วรินทร์คอยบ่ายเบี่ยงมาตลอด เพียงเพราะว่าเธอไม่อยากจากวีรดาไปไหนไกล เธอรักวีรดาเหลือเกิน ห่วงในตัววีรดามาก เพราะหญิงสาวเพิ่งเสียเสาหลักอย่างบิดาไปไม่นานนัก และกิจการของครอบครัวเธอก็ค่อนข้างประสบปัญหา เธอจึงอยากดูแล และคอยช่วยเหลือในสิ่งที่จำเป็น พ่อคะ พ่อเลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้ว รินจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ทำไม พ่ออยากรู้เหตุผลว่าทำไม ที่นี่มันมีอะไรดี ผู้เป็นบิดาเริ่มระงับอารมณ์ไม่อยู่ เขาใช้น้ำเสียงดุและสายตาที่เกลี้ยกล่อม มองหน้าลูกสาวที่กำลังรวบช้อนด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว ถ้าแกไม่ไป แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพ่ออีก วรินทร์เงยหน้ามองบิดาด้วยสายตาตัดพ้อ ก่อนจะลุกจากเก้าอี้ เดินขึ้นห้องด้วยความน้อยใจ คุณก็ ลูกไม่อยากไป ทำไมต้องบังคับลูกแบบนี้ด้วย ตามใจมันมาก มันก็เลยเป็นแบบนี้ไง ผู้เป็นสามีหันมาตำหนิภรรยาก่อนจะเดินขึ้นห้องไปเช่นกัน สารินมองตามสามีด้วยใจที่เหนื่อยล้า ระยะหลังมานี้ สองพ่อลูกไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ พิภพพงเทพ สามีของเธอสืบทอดกิจการมาจากต้นตระกูล เมื่อก่อนโรงแรมของเขาเป็นเพียงโรงแรมขนาดกลาง พอตกทอดมาถึงพิภพ เขาทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ จนเติบใหญ่ กลายเป็นโรงแรมระดับห้าดาวด้วยระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี เขาสอนวรินทร์ให้รู้จักใช้ชีวิตแบบผู้ชาย เพื่อหวังให้ลูกได้เข้มแข็ง และสามารถดูแลกิจการต่อจากเขาได้ แต่ในความเข้มแข็ง มันกลับมีความกระด้าง วรินทร์ต่อต้านทุกอย่างที่เธอคิดว่ามันไม่ถูกต้อง ในเช้าของวันใหม่ วรินทร์ขับรถหรูออกจากบ้าน โดยไม่อยู่ทานข้าวเช้า เหตุเพราะขัดใจกับบิดาในตอนหัวค่ำ ผู้เป็นมารดา ส่ายหัวให้กับการเอาแต่ใจของบุตรสาว ลูกรินล่ะ พิภพเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ก่อนจะตักข้าวต้มใส่ปาก เห็นบอกว่าจะไปรับหนูริน คงมีธุระน่ะ สารินจำเป็นต้องโกหกสามี เพราะกลัวเขาจะตำหนิลูกเอาได้ ฮะ อะไรนะแม่ วีรดาอุทานด้วยความตกใจ เธอรีบหันไปถามมารดา เพราะไม่แน่ใจกับประโยคที่มารดากล่าว ลูกฟังไม่ผิดหรอก คุณป้าสุนีเขามาทาบทาม เรื่องที่อยากให้ตะกอนมามั่นหมายกับลูก คุณป้าเขารักและเอ็นดูลูกมากนะ ตะกอนก็เป็นคนดี การศึกษาหรือก็ดี หน้าตาก็ดีอีกด้วย ลูกจะขัดข้องอะไร ในเมื่อลูกก็ไม่ได้คบใครอยู่แล้วนี่ แม่คะ ต่อให้หนูไม่มีใคร หนูก็ไม่เคยคิดแบบนี้กับพี่กรณ์ หนูเห็นพี่กรณ์มาตั้งแต่หนูยังเด็ก พี่กรณ์ก็เหมือนพี่ชายคนหนึ่ง จะให้หนูคิดแบบนั้น มันคงเป็นไปไม่ได้ แม่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้แต่งเลยเสียเมื่อไหร่ คบคบกันไปเดี๋ยวก็รักกันเอง แม่คะ มันสมัยไหนแล้ว ยังมีการจับคลุมถุงชนกันอีก วีรดาพูดด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยชอบใจนัก ผู้เป็นมารดายกมือขึ้นลูบหัวเบาๆ หวังให้หญิงสาวใจเย็นลงบ้าง ฟังแม่นะลูก แม่อยากให้ลูกรู้ไว้ ตอนนี้เรากำลังลำบากกิจการก็แย่ ก่อนที่พ่อของลูกจะเสียนั้น พ่อทิ้งหนี้ก้อนโตไว้ให้แม่ พ่อหาทางออกไม่ได้ พ่อเลยเอาบ้านและโรงแรมไปเข้าธนาคาร เอาเงินไปเล่นการพนันหมด เพียงเพราะต้องการเงินจำนวนมากมาร่วมทุนกับเพื่อนทำบริษัท แต่มันกลับแย่ลงกว่าเดิมลูก สองปีมานี้ ผลกำไรก็น้อยมาก พอแค่จ่ายค่าแรงให้พนักงานเป็นเดือนๆไป แม่ก็ขาดประสบการณ์ ดีนะที่ป้าสุนียังคอยช่วย ตอนนี้หนี้เราทบต้นทบดอกแล้วนะลูก ถึงเราจะขายกิจการ ขายบ้าน ก็คงพอแค่ใช้หนี้ แต่ส่วนเงินที่ลูกต้องเรียนต้องใช้ ลูกไม่ต้องห่วงนะ พ่อเขาเก็บไว้ให้ลูกส่วนหนึ่งแล้ว หนทางเดียวที่เราจะได้โรงแรมและบ้านของเราคืน ลูกต้องแต่งงานกับตะกร ลูกเห็นใจแม่หน่อยได้ไหม ผู้เป็นมารดา พูดพลางปาดน้ำตาที่ไหลลดลงสองแก้ม วีรดา มองมารดาด้วยความเห็นใจและสงสาร สงสารทั้งตัวเอง สงสารทั้งมารดา ตกลงค่ะแม่ หนูจะมั่นกับพี่กรณ์ มารดาดึงบุตรสาวเข้ามากอดด้วยความดีใจ ถึงแม้ในใจเธอจะสงสารลูกก็ตาม แต่กรก็เป็นคนดี เธอคิดว่าในวันข้างหน้า วีรดาคงรักชายหนุ่มได้ในสักวัน ใต้ร่มจามจุรีเก้าอี้ไม้ตัวยาวมุมโปรดที่หญิงสาวมักจะมานั่งรอใครบางคนในเวลานี้เสมอ วรินทร์นั่งรอวีรดาด้วยใจที่กังวล วันนี้วีรดามาสาย เธอใช้นิ้วแตะสมาร์ทโฟนเพื่อดูเวลา ป่านนี้ยังไม่มาอีก เป็นอะไรนะ วรินทร์บ่นพึมพำกับตัวเอง ก่อนที่จะหันไปมองคนที่กำลังเดินกึ่งวิ่ง เข้ามาหยุดยืนตรงหน้า ทำไมมาสายจัง ไม่สบายหรือเปล่า ดูวีหน้าซีดๆนะ หืม วรินทร์รีบยกมือขึ้นอังหน้าผาก ด้วยความเป็นห่วง แต่วิรดากลับปัดมือเธอออก วีไม่เป็นไร วีสบายดี วรินทร์รู้สึกแปลกใจในการกระทำของหญิงสาว ปกติเธอไม่เคยทำเหมือนรังเกียจ หรือปฏิเสธความหวังดีด้วยทีท่าแบบนี้ เราไปเรียนกันเถอะ สายแล้ว วีรดาพูดก่อนจะเดินนำหน้าโดยไม่รออีกฝ่าย วรินทร์รีบเอ่ยตามหลัง เดี๋ยวสิวี แล้วเรื่องที่เราคุยกันไว้ล่ะ วีรดาหยุดยืนก่อนจะหันมาสบตา สื่อให้อีกฝ่ายรับรู้เรื่องราวที่มันจุกอยู่ในอก แต่กลับปริปากออกมาไม่ได้ วีรดารู้สึกปวดหนึบภายในใจ ตอนนี้เธอรู้แล้วว่า เธอเองก็รักวรินทร์ไม่น้อย แต่ก็ทำได้เพียงเก็บไว้ในใจก็เท่านั้น ตอนนี้ไปเรียนก่อน เดี๋ยวเย็นๆเราค่อยคุยกัน สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที ไม่มีแม้คำสนทนา มีเพียงความเงียบ และเสียงลมหายใจที่เป็นกังวล วรินทร์หมุนปากกาไปมา ก่อนที่มันจะหล่นลงพื้น เธอก้มลงเก็บอย่างช้าๆ คือ วี วีคิดกับรินแค่เพื่อน วีขอโทษ ถ้าทำให้รินเข้าใจผิด วีผิดเองที่ไม่ชัดเจนตั้งแต่แรก วีขอโทษนะ วีรดาก้มหัวให้อีกฝ่าย ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยหยาดน้ำตา เธอไม่กล้าแม้จะสบตาอีกฝ่ายด้วยซ้ำ วรินทร์เมื่อได้ฟังเช่นนั้น เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจ เหมือนทุกอย่างกำลังจะวอดวายพร้อมสลายไปกับพระอาทิตย์ เหมือนไม่มีแม้แรงจะหายใจ น้ำตาเริ่มคลอเต็มสองเบ้า แต่เธอก็พยายามกลั้นมันเอาไว้ได้ ปล่อยให้มันไหลลงข้างใน เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา จนวีรดารู้สึกหนาวไปถึงขั้วหัวใจ ไม่เป็นไร วีจะขอโทษรินทำไม รินเองที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษ รินขอโทษนะวี ที่ทำให้วีต้องลำบากใจอย่างนี้ สิ้นเสียงพูด วีรดาก็คว้าวรินทร์เข้ามากอด ตัวเธอเย็นเฉียบ วรินทร์ไม่ได้กอดตอบแต่อย่างใด เธอกลับนิ่งเฉย เรายังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม วีไม่รังเกียจรินนะ วรินทร์พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและแผ่วเบา ไม่มีแรงแม้จะเปล่งคำพูดใดๆออกจากปาก ได้สิริน เรายังเป็นเพื่อนรักที่ดีต่อกัน จากนี้และตลอดไปนะ ใจเจ้าเอ๋ยไหนเลยเหมือนจะขาด ดังฟ้าฟาดปาดกลางวางอกเอ๋ย เจ็บปวดร้าวทุกระทมขมขื่นเอ่ย แม้จะเอ่ยออกปากยากกระไร บนฟ้ามืดดับมิดปิดแสงจ้า ท้องทาราเหือดแห้งแล้งไอฝน ไร้ซึ่งแสงแห่งใจ ไร้ตัวตน สุดจะทนใจหัก เพราะรักเธอ ครู่หนึ่ง ก็มีเสียงชายหนุ่มแว่วมาจากทางด้านหลัง สองสาวหันมามองพร้อมกัน น้องวีครับ น้องวี สวัสดีค่ะพี่กรณ์ วีรดาเอ่ยทัก พร้อมใช้มือปาดน้ำตา เออ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ ชายหนุ่มเอ่ยถาม เมื่อมองเห็นคราบน้ำตาของทั้งสองสาว เปล่าค่ะ วีรดาหันไปทางวรินทร์ เธอก็พบกับสายตาและใบหน้าที่สงสัย ริน นี่พี่กรณ์ พี่กรณ์คะ นี่รินเพื่อนสนิทของวีเองค่ะ สวัสดีครับน้องริน ชายหนุ่มกล่าวทักทาย แต่วรินทร์กลับยิ้มแบบฝืนๆตอบกลับมา กลับกันเถอะครับน้องวี คุณแม่พี่รอทานข้าวอยู่ เออค่ะ วีรดาแอบชำเลืองตามองสายตาของวรินทร์ เธอก็อดสงสารเสียไม่ได้ ใช่ว่าเธออยากใจร้าย ใช่ว่าเธออยากปฏิเสธ ใช่ว่าเธอไม่แคร์ความรู้สึก แต่มันไม่มีทางเลือก การที่วรินทร์เห็นชายหนุ่มมารับมาส่งบ่อยๆ อาจทำให้วรินทร์ตัดใจจากเธอได้ง่าย วีรดาคิดเช่นนั้น ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เธอเองก็เจ็บปวดไม่ต่างกัน ขอบฟ้ายังเปลี่ยนสี เมฆียังเคลื่อนไหว เขาสูงที่เดียวดาย เหตุเพราะใจไม่ลืมเธอ เวลาในแต่ละวันมันช่างแสนจะยาวนานเสียเหลือเกิน ทั้งสองยังคงดำเนินชีวิตต่อไป ทุกอย่างก็ยังคล้ายเดิม มีเพียงบางอย่างที่จางหายและค่อยๆเลือนลาง วรินทร์เริ่มตีตัวออกห่างจนวีรดานึกน้อยใจ พูดคุยกันน้อยลง และคงมีสักวันที่ความรักของเธอที่มีต่อวีรดานั้น จะลดน้อยลงเช่นกัน วรินทร์ก็ได้แต่หวัง หวังว่าสักวันเธอจะกลับมาเป็นคนเดิมได้อีกครั้ง สองสามเดือนมานี้ ก่อนเที่ยวรับเที่ยวส่งวีรดาทั้งเช้าและเย็น จนวีรดาเองแทบไม่มีเวลาได้พูดคุยกับวรินทร์เลย ใช่ว่าเธอจะไม่คิดถึง ใช่ว่าเธอจะไม่ห่วงหา แต่เธอคงทำอะไรไม่ได้ ในเมื่ออีกไม่นานเธอก็ต้องแต่งงานกับกรอยู่ดี เพียงเพราะต้องทดแทนบุญคุณผู้เป็นมารดา และยื้อกิจการของครอบครัวเอาไว้ เสียงเคาะประตู วรินทร์หันมามองมารดา ที่ถือถาดข้าวต้มและนมสด เดินมานั่งข้างๆ กินอะไรหน่อยนะลูก นมสักแก้วก็ยังดี มารดาวางถาดข้าว ลงบนโต๊ะข้างๆเตียง ก่อนจะหันมาลูบผมบุตรสาวด้วยความรักและความสงสาร เธอรับรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น กินหน่อยนะลูก ดูสิ ผอมไปหมดแล้วนั่น มารดาพร่ำบ่น แม่เลี้ยงลูกของแม่มาดีๆ ทำไมถึงต้องทรมานตัวเองแบบนี้ล่ะลูก เธอพูดพร้อมหยดน้ำใสๆที่ไหลตามร่องแก้ม มองบุตรสาวที่ดูซูบผอมด้วยระยะเวลาแค่สามเดือน ดีแค่ไหนแล้ว เวลามองไปเธอยังส่งยิ้มมาให้ ดีแค่ไหนแล้ว เมื่อพบหน้า เธอยังไถ่ถาม ดีแค่ไหนแล้ว เวลาส่งข้อความ เธอยังเปิดอ่าน แม้ไม่ตอบกลับก็ตาม ดีแค่ไหนแล้ว วรินทร์เหม่อมองออกไปทางนอกหน้าต่างด้วยสายตาที่ไร้ซึ่งจุดหมาย หมายกำหนดการงานแต่งจะมีขึ้นหลังจากที่รับปริญญา เมื่อวรินทร์รับรู้ข่าว ความเจ็บปวดที่มีเป็นทุนเดิม กลับทวีขึ้นหลายร้อยเท่า เธอจึงตัดสินใจไปศึกษายังต่างประเทศ เพียงเพื่อหลบหนีความจริงที่ปวดร้าว และความทรมานที่มีมานานแรมปี เสียงปลุกของสมาร์ทโฟนทำให้หญิงสาวลุกจากเตียงด้วยความจำใจ วรินทร์ศึกษาต่อจนจบปริญญาโท จากนั้นเธอก็ได้เข้าทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง ในเครือของโรงแรมดังระดับประเทศ เธอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ หวังเพื่อจะนำมาปรับปรุง และพัฒนากิจการของครอบครัว วรินทร์ได้แต่งงานกับเจสัน แต่ต่างคนต่างอยู่ด้วยเหตุผลบางอย่าง วรินทร์ใช้ชีวิตในต่างแดนแบบเรียบง่าย มาในวันนี้ เธอพร้อมแล้ว พร้อมทั้งสภาพร่างกายและสภาพจิตใจ เธอจะกลับไป กลับไปทำหน้าที่ลูกที่ดี